บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ สทะสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัสจะ อัตถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สังเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกวิทูหิตูหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัสจะ เยยันนูนะ มะยัมปิเยนะ ภควตา เตนุปสังกะเม ยามะ อุปสังกมิตวา ภควันโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโข ตาเทวตา เสยยถาปิ นามะ ภะละปะวา ปุริโสสัมมัชชิตัง วาพาหัง ปะสาเลยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวา เสสุ เทเวสุ อันตราหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัตโข ตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทวตา เทตวา เอกมันตัง อัสหัง สุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถา อภาสิ มหาสมโย ปวะนัสมิง เทวกายะ สมาคตา อาคะ ตัม มะ อิมัง ธัมมสมะสมนัง ทักขิยา ทักขิตาเยวะ aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Santīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ maddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi อนุปุพโส สัพพะสัตตะสหัสสายักขะวะยักขาภุมมา กาปิลวัฏฐวา อธิมันอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขา นานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนัง สาตาคิรา ติสหัสสายักขานานัต ตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิงติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายักขานานัตตะ วันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนัง เวสสามิตา ปัญจสตายักขานานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิงติงวนัง กุมพิโรราคะชักขิโก เวปุลลันสะวิเนสนัง พินโยนางสหสตะสหัสสาสัง ยักขานังปะริ ปะริ รูปาสติ กุมพิโร ราชคหิโก โสปาคะ สมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะ รัตโถ ปสาสติ คันทัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังวะสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสา ทิสังราชา วิรุณระโห ตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหโว อินท นามามหัมพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสตินาคานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye na ye nāgarāje สหัสสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหายสาเต วนมัชฌปัตตา จิตราสุปันนา อิติเตสะนามัง อภิยันตาทา นาคราชนานะมาสิ สุปันนโต เขมมะกาสิ พุทโธ สันนหาหิ วาจะหิ อุป วหยันตา นาคาสุปันนา ส ระนะ มังมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทัง อสุราสิตา ภาตโรวาสวันเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชา มหาพิสมา อสุรา ทานะเว คสา เวปจิตติ สุจิตติจะ ปะหาราโท นะมุจีสหสตัญจะ ภาลิปุนตานัง สัพเพ เวโรจนามะเกมะกา สันไนหิตวา ภะลิงเสนัง ราหุภัททมุปาคะมุง สมโยธานิพันเต ภัททันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวาโยตถาคมุง วารุณาวารุณา เทวา โสโม จะสยยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานันตวัน นิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะ อสมาจะ ทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตา นิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสุนังวส วาสโวเสโถ สโกปาคะปุรินทโท Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo.
เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปักกามุง เนสัง โลมัมปิ อิชฌยุง สัพเพ วิชิตะสังฆามา ภยาตีตะยสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเต ชะเนสุตาติ